อ่าพี่ปูพี่ปูอันนั้นคือผลตรวจของพี่ตอนอธิษฐานรอบแรกใช่ไหม
ค่ะ
รอบแรกเป็นแบบไหนพี่โชว์มาใกล้ๆหน่อยสิ
รอบแรกอันนี้
นิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อนอ่ามีขีดรอบแรกคือจางลงกว่าครั้งแรกที่ตรวจกับหมอเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
อ่ารอบสองที่เราอธิษฐานอาบน้ำชำระตัว พี่ขยับอีกหน่อยใกล้ๆใกล้ๆตรงกลางหน่อย เออขึ้นสูง
ขึ้นมาสูงหน่อย โอเค
ตรวจตรวจโดยอันนี้เราต้องบอกว่าเราตรวจด้วยตัวเองทั้งสองรอบตรวจวิธีเดียวกันเวลาเท่ากัน พี่เอามาเปรียบเทียบคู่กันหน่อยเอามาเปรียบเทียบคู่กันเลยประกบคู่เลย
แต่
อ่าสนุกดี <coughs> พี่ขยับมาอีกนิดนึง เอออย่างนั้นนี่ วันเดียวกันตรวจด้วยคนคนเดียวกันชุดตรวจชนิดเดียวกัน ตื่นเต้นไหมพี่ปู
ตื่นเต้นดีใจมาก
<laughs> เอามานั่งคุยกันหน่อยนี่เอาอย่างนี้เนี่ย เอาให้ชัวร์ที่สุดผมก็บอกแนะนำว่าไปตรวจกับหมออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เก็บผลตรวจไว้ อธิษฐานมันมีอาการอะไร อธิษฐานรอบแรกมีอาการอะไรอธิษฐานรอบสองมีอาการอะไรไปอาบน้ำแล้วเป็นยังไงเอ้าเล่าเสียงดังๆขอเสียงดังๆหน่อย
ก็ ตอน ตอนที่ ตรวจเสร็จแล้วแล้วเข้ามากักตัวเนี่ย มันก็ตอนแรกก็คือไอเฉยๆ
อืม
พอกลางคืนเนี่ยก็จะคันคอแล้วก็พอดียาเนี่ยยังหาซื้อไม่ได้ ให้เพื่อนหาซื้อให้อยู่เขา ยังไม่ได้เอายา ให้กินก็เลยกินแต่ คือไม่ได้นอนด้วย
เออ
ลุกทั้งคืนอะไรเงี้ยค่ะแล้วมันก็มันก็มีอาการคันคอแล้วพอตอนเช้าอ่ะรู้สึกว่า หนาวหนาว
อืม
แล้วก็เหมือนจะมีไข้อ่ะมันอุ่นๆอ่ะตัวอุ่นๆอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นไข้ไหม
อืม อืม
รู้สึกเพลียด้วย เหมือนแบบเมื่อยขาขั้นเนื้อขั้นตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพอแล้วก็อาจารย์โทรกลับมาโทรมาหาก็ได้อธิษฐานไป แล้วก็เริ่ม เริ่มดีขึ้นตอนแรกพูดอย่างพูดกับอาจารย์เนี่ยไอตลอดเวลาพูดไม่ได้ยาว
อ่า
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับผม
ค่ะหนูจะโทรให้อาจารย์อธิษฐานนะคะหนูติดโควิดอะค่ะ
ติดโควิด
ให้อธิษฐานเผื่อ
อ๋อ อยู่ที่ไหนครับเนี่ยแนะนำตัวเองนิดนึง คุย
อยู่อยู่ที่ตากแม่สอดอะค่ะที่ตรวจเมื่อวานนะคะแต่อาการไอคันคอนี่ สองสองวันก่อน
สองวัน
ช่วงเสาร์อาทิตย์อะ
อืม
แล้วก็มาตรวจ ตรวจเมื่อวานวันอังคารนะคะ
ตรวจเมื่อวาน
แล้ววันนี้ <coughs> วันศุกร์ติดแล้วพี่เขาเลยส่งเบอร์มาให้อะค่ะ
รอ
พอดีพี่เขาเห็นว่าอาจารย์ให้โทรได้สายด่วน
ได้
หนูก็เลยลองโทร
มีไลน์ไหม
นี่ค่ะ
ไออย่างเงี้ยเลยใช่ไหม
ค่ะ
สองชั้น
ลูกก็อยู่ที่นั่นใช่ไหม
ลูกอยู่ค่ะ
ติดโควิดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
มีเครื่องมือตรวจโควิดไหม
มีค่ะอาจารย์
อันที่ตรวจแล้วก็มีอันที่ยังไม่ตรวจก็มี
มี
โอเคดีมาก อ้าปากนะถุงมา อ้าปากเลยครับมันจะได้เร็วอ้าปากใส่ถุงเลยครับไม่ต้องกังวลมันจะออกไปออกอย่าไปฝืนมันนะ ในนามพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรต วิญญาณแห่งความตายที่ดึงเอาโรคภัยไข้เจ็บมาซึมออกไป และขอให้เร็วขึ้นอะไรที่ติดอยู่ที่คอที่ปอดจุดดำๆอะไรก็ตามสำรอกออกไปทั้งสิ้นโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนด้วยไฟอับลังของพระเจ้า <coughs> เผา เผา ดึงออกมา ดึงออกมาดึงออกมาอ่า
แล้ว แล้วก็อธิษฐานอีกรอบนึงที่ฟังคลิปไปแล้วแล้วเข้ามาอธิษฐานอีกรอบนึง ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะอาจารย์
อืม มีมีอ้วกด้วย
มีอ้วกด้วยค่ะ
เออ
ไอแล้วก็อ้วก
อ้วก
ตลอด
ก็ค่อยๆดีขึ้นและเราให้ไปตรวจรอบแรกที่หลังจากเราอธิษฐานด้วยกันมันจางลงแต่ยังไม่หาย
ใช่ มันขึ้นเร็วด้วยค่ะ อันที่ตรวจรอบแรกนี้ เอาจิ้มเข้าไป เอาน้ำลายใช่ไหมคะ
อ่า
แป๊บเดียวเอง หนูจิ้มแป๊บเดียวเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้อ่านข้างกล่องนะว่าให้นานแค่ไหนอะไรเงี้ย
อ่า
จิ้มปุ๊บแล้วก็เอาออกมาเลย แล้วก็ขึ้นพอใส่เข้าไปในเครื่องตรวจ ขึ้นเร็วมาก
อ่า
ขีดอ่ะ
อืม
พอพอน้ำยาแบบ น้ำยาวิ่งปุ๊บขึ้นเลย
ขึ้นเลยเหมือน
ยังไม่ถึงห้านาทีเลย
เหมือนอันแต่ขึ้นจางๆเหมือนที่เราส่งมาใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่า
ค่ะ แต่ว่าอัน
แล้ว
พอไปพออธิษฐานอีกแล้วก็ไปอาบน้ำชำระ
อืม อืม
เหมือนชำระโดยพระโลหิตพระเยซูอาบน้ำใช่ไหมคะ
อืม
พอเอาไว้นานสามสิบวินาทีแล้วก็มาทำอันนี้รอจนสิบห้านาทีแล้วก็ยังไม่ขึ้นขีดที่สองเลย
อืม เออแต่อันแรกขนาดรอนิดเดียวจิ้มแป๊บเดียวขึ้นเลย
ใช่ใช่
อันนี้ขนาดอมสามสิบวิเอามาจิ้มก็ขึ้นเลย
ไม่ขึ้นเลย อันนี้ล้วงไปลึกด้วย
ลึกกว่าเดิมด้วย
ใช่
อ่ะอันนี้คือตรวจด้วยตัวเองก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าพระเจ้าเคลื่อนไหว ไปหาหมอและเอาตรวจแบบหมอปุ๊บ ชัวร์ป้าบ โอเค สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับหากท่านดูวิดีโอคลิปนี้แล้ว นะครับและท่านมีความประสงค์ที่จะต้องการรับการอธิษฐานเผื่อโรคที่ท่านเป็น สิ่งที่ท่านเผชิญอยู่ ท่านสามารถติดต่อผมมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่จะขึ้นให้ไว้และ ไลน์ ไอ ดี ขอเพียงท่านเปิดใจ นะครับจริงใจที่อยากรับคำอธิษฐานเผื่อในพระนามของพระเยซูสำหรับสิ่งที่ท่านเผชิญโรคที่ท่านเป็นอยู่ผมยินดีอธิษฐานให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆขออย่างเดียวครับ คำพยานที่พระเยซูรักษาท่านเมื่อท่านได้รับการอัศจรรย์เมื่อท่านได้รับการเยียวยาขอแค่อย่างเดียว คำพยานที่เป็นความจริงที่จะถวายเกียรติแด่พระนามของพระเยซู นั่นคือสิ่งเดียวที่ผมต้องการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่สิ่งที่สำคัญที่ผมอยากจะบอกกับพี่น้องก่อนที่พี่น้องจะโทรมานะครับ ผมอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าผมเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ได้มีพลังวิเศษไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ผมเชื่อและวางใจในพระนามของพระเยซูที่ผมพบกับพระองค์ที่ผมเจอกับพระองค์และพระองค์ให้ผมมีบางสิ่งบางอย่าง ที่จะเป็นกำลังช่วยกับพี่น้องในบางเรื่องพี่น้องครับผมเห็นคุณหมอใช้กำลังสติปัญญาความสามารถของท่านในการช่วยเหลือรักษาเยียวยาพี่น้องผ่านทางด้านสติปัญญาที่ท่านมีในการที่จะใช้รักษาพี่น้องผมเห็นคนหลายคน ให้กำลังทรัพย์ของตัวเองที่มีในการที่จะช่วยเหลือกับพี่น้องที่เผชิญความทุกข์ยากลำบากในยามวิกฤตเหล่านี้ ผมไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นผมไม่ได้มีปัญญาที่จะไปรักษาเหมือนคุณหมอผมไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากมายที่จะไปซื้อของหรือทำโรงพยาบาลสนามแต่สิ่งที่ผมมีคือในนามของพระเยซู และผมได้อธิษฐานเผื่อคนจำนวนมาก ในเรื่องราวของการเป็นโรคต่างๆเราก็เห็นผลเมื่อเขาเปิดใจเชื่อพี่น้องครับ การไปหาหมอหมอเยียวยารักษาเพราะเราเชื่อว่าหมอช่วยได้รับการช่วยเหลือจากหมอผ่านกำลังผ่านสติปัญญาผ่านทางตัวของหมอ ในทำนองเดียวกันในการที่จะรับการอัศจรรย์ พี่น้องครับในชีวิตของท่าน กำลังของคุณหมอกำลังที่ท่าน จะเดินไปบางครั้งมันหมดในฝ่ายเนื้อหนัง หากท่านคือคนหนึ่งที่รอการอัศจรรย์ มนุษย์ไม่สามารถที่จะช่วยท่านได้แล้ว ท่านนอนรออย่างไม่มีความหวัง ท่านกำลังนอนรอการอัศจรรย์ ผมอยากจะท้าทายหนุนใจท่านให้พระเยซูเป็นแหล่งการอัศจรรย์ในชีวิตของท่าน ท่านลองโทรมา อธิษฐานด้วยกันดู ผมไม่สามารถการันตีรับปากพี่น้องว่าจะหายหรือไม่หาย สิ่งนั้นขึ้นอยู่กับการเปิดใจของพี่น้องแต่ผมขอเลือกที่จะเอาออกมาแม้ผมรู้ว่าพี่น้องจะมีคำถามต่างๆมากมายผมบอกกับพี่น้องผมเลือกที่จะเอาคลิปนี้ออกมา เพื่อขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นกำลังเป็นการช่วยเหลือ กับคนที่กำลังตกทุกข์ยากลำบากในสิ่งที่ผมมีจากพระเจ้าในนามของพระเยซูคริสต์ แค่คำอธิษฐาน สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง เรามาลองดูด้วยกันครับหากท่านเป็นคนหนึ่งที่กำลังรอการอัศจรรย์ ท่านเข้าถึงหมอไม่ได้กำลังสติปัญญาของมนุษย์สุดกำลังที่จะช่วยท่านแล้วท่านมองไปทางไหนก็ไม่มีคำตอบท่านกำลังรอการอัศจรรย์ถ้าคุณกำลังรอการอัศจรรย์ ลองพระเยซูดูครับพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระองค์เป็นความจริง เพราะฉะนั้นนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆไม่ว่าท่านจะเป็นโรคอะไร หากท่านเชื่อและวางใจและรอการอัศจรรย์ของพระองค์ลองดูพระเยซูครับ เพราะฉะนั้นลองติดต่อผมมานะครับขอพี่น้อง แอดไลน์มาก่อนและก็พิมพ์เรื่องราวที่จะติดต่อมาเพราะผมจะให้คนที่ติดเรื่องราวเกี่ยวกับโรคโควิด เป็นความสำคัญมากๆก่อนเรื่องอื่นๆก็จะลองลงมาแต่ผมบอกว่าเราต้องเดินด้วยกันเปิดใจลองดูนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นใครมีความเชื่ออะไรหากท่านคือคนหนึ่งที่กำลังรอการอัศจรรย์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านติดต่อมานะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ